สวัสดีครับผม สวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายครับผมมาพอเดียวกับหมูน้อยบินเดี่ยว Channel มื้อนี้มารับกฐินนะครับผม มีคนมาถวายกฐินเนาะพี่น้องครับมวนครับอีหลีพี่น้องไปเบิ้งครับไปเบิ้งน้ำกันครับผมกำลังมาครับ มาแล้วครับมาแล้ว มาเบิ้งเวทีเพิ่นเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนนะพี่น้องฮ้อน
ลดเสียงกันลดเสียงกัน ลดเสียงเพลงก่อน อาจารย์หนึ่งช่าง เอาลดเสียงเรื่องเพลงก่อน เดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาต ไม่มันหยุดคุณพ่อ
เบิ่งภาพมันเฮ็ดเนาะพี่น้อง ก่อนจะเข้าวัดเนาะพี่น้องเนาะ สาธุครับ
อาสัก เอาการมาดินนั่นนะครับ
เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังสิเข้าวัดนะพี่น้อง
เอาอาจารย์นักดนตรีเปิดอีกยักก่อนกันเลย เอาขอเชิญเลยพี่น้องนะครับ
สาธุสาธุครับพี่น้อง
เอาเอา
ช่วงนี้ขอเ
เพิ่นก็มีนางล่ำเนาะพี่น้องเนาะนางล่ำกับไทยบ้าน ของเฮานี่แหละครับผม ล่ำรับล่ำถวาย
รับจดหมายเก็บจะได้แล้วฟังเพลงสาวฟังมาก็ลากยาวคุณจะมากินใจสาวเราคุณอาจจะเจ้าและผู้บ่าว
โอ้ยเป็นตะมวนเนาะอีแม่เอ้ย
จะมาได้หน่อยอยากทำห่วง นั่นบ่ายมาคุณไอ้เธอเดินสาวลาวอิ่มใจ เจ้านั้นแต่คิดว่าต่อไปแต่ละคนละคิดว่าต่อไทยอยากได้ใจไอ้เสือ สาวลาว
ไปครับผม
ลมโบยวอยเห็นใจลอยขึ้นอดผู้บ่าวยังลำคอยังคงไหล ภาพเป็นสีสามพันปีก็เลื่อนหา แต่แต่คนมาถนนจะเปลี่ยนไปตอนอยู่ของกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวกับหัวใจเต้น ลมหนาวกับหัวใจเต้นแต่พอคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ถ้าผู้มันปวดเจ้าเจ้าหน้าหอนตื่นสักกันมีคนกอดกันที่ลงกันหูและเพียงหัวเสียปีอัดชับอายจะดำฉันทำได้ คนเห็นผ้าบาดใจ
มันก็ได้แห่อ้อมศาลาวัดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
ลายเด้อ อีพ่อกับป้าร้านก่อนดีๆพ่อ จักหลานที่อยากจับมือหมอลำถือบอ สถานะหมอลำค่ะ สถานะหมอลำมือนี่ยืนในเวสักอยู่นี่ละ ไอ้รักบ่ได้ ลูกสะใภ้เป็นเพียงดังกิน ศักดิ์ศรีไปตามจำดินเกิดลาสินบ่มีค่าพอ แห่งคิดแห่งเงาโอ้เอาหัวใจเด้นอ ใส่ปานอากาศก็ลอ มีแต่ความท้อกับชีวิตในวัน
เบียร์มาแล้ว
ไปได้ปองนี้ ได้ยืนอยู่บนเวทีลำใส่ดนตรีส่งเสียงขับ
มาเด้อพี่น้องมามวนน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ตาคนกล้ำเกลือมองเห็นคณะอื่นเมื่อกี้รถผ่านความรู้สึก อยากเห็นสถานน้ำตาไหลผ่านเธอสองหัวใจ สถานหมอลำมันกับพอสมี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนดังสาวไทย เข้าหลังเวทีพาเตียนแต่เกือบไปเยืมเกือบผู้ใส่ ไอ้ห่างคือมองอาศัยเราคงเอาใจก่อนไปเยี่ยมส่งแฟน ก็ขาดสะพานหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่กระดอกคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งอาเสียงแอ
เป็นตะมวนเนาะ
ออกเหนือเวทีปัญหาโจมตีพออยากจนสิ้นแล เมื่อใดหัวใจอุกอังแค่ ต้องร้อนบ่แม่นก็ต้องขออภัย เจ๊เจ๊ วันแม่บอน สถานหมอลำ มันกับพอสำนี ออกหน้าเวทีใส่มงกุฎเหมือนดังสาวไทย เข้าหลังเวทีพาเตียนแต่เกือบไปยืมเกือบผู้ใส่ ใจห่างคือมองอาศัย ก็คงเอาใจก่อนไปเยี่ยมส่งแฟน ก็ขาดสะพานหน้าที่การงานก็ยังเลื่อนลอย ชีวิตมีแต่กระรอกคอยใจดวงน้อยต้องพึ่งอาเสียงแอ
ไม่ไปเพื่อนไม่ไปไม่
ออกเหนือเวทีปัญหาโจมตีพออยากจนสิ้นแรง เมื่อใดหัวใจอุกอังแค่ก็ก่อนบ่แม่นก็ต้องขอ อภัย รับเบาอีสานใต้ค่ะช่วงนี้หนึ่งคนเดียวที่นี่ค่ะ พิเศษพี่น้องทั้งคำฟังสุรินทร์กันแล้วกันนะคะ
ไปไหนล่ะ ยับบ่ยับบ่
เจ๊เจ๊
นี่เนาะพี่น้องทาง หมูน้อยก็ได้เฮ็ดโรงทานลูกชิ้นเนาะพี่น้อง กับครอบครัว กลับบ้านครับผม ไปพี่น้องกลับบ้านครับผม